สวัสดีครับ สำหรับ ท่านที่ใช้เครื่องซักผ้านะครับ เป็นระบบ กึ่งอัตโนมัติสองถังนะครับ LG แบบนี้นะครับ ประสบปัญหา ระบบน้ำทิ้งเนี่ยครับ ไม่ทำงานนะครับ หมุนสวิตช์ระบายน้ำแล้วน้ำไม่ ยอมระบายออกนะครับ วันนี้มี วิธีแนะนำวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ ทำตามเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับ ต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อย สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือมีไขควงนะครับ กับน็อตเดี๋ยว มาดูวิธีขั้นตอนการ เช็คได้เลยนะครับ จะมีน็อตนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถหมุนออกได้เลยนะครับ ค่อยๆแงะออกมานะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ครับพอถอดเสร็จเรียบร้อยจากตรงนี้ก็คือสามารถมองเห็นปัญหาได้เลยนะครับ ก็คือนี่ครับสายที่ห้อยอยู่นะครับ นี่ครับคือสายสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสายที่ดึงระบบน้ำทิ้งนะครับ มันขาดนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ มันจะเป็น สายดึงตรงนี้นะมันขาดออกมานะครับ คือค่อนข้างที่จะ มากับตัวเครื่องคืออุปกรณ์ค่อนข้างที่จะบางนะครับ มันทำให้เวลาเราหมุนแล้วมันทำให้ ตัว ดึงมันขาดนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ ก็ทำให้ปุ่มระบายน้ำมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะดึง สลักตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อระบายน้ำครับ มันขาดนะครับ เราก็จะรู้ปัญหาแล้วนะครับสำหรับการระบายน้ำไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูครับ เนี่ยครับเวลาเราขยับมันก็จะไหลอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ ถ้าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับน้ำก็จะไหลสะดวกแบบนี้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ระบบ ระบายน้ำทิ้งไม่ทำงานนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าสองถังระบบกึ่งอัตโนมัติของ LG นะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธี ตอนนี้ผมก็จะ หมุนออกนะครับ หมุนออกมาดูวัสดุที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับจะเป็นลูกยางกับสปริงตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ มันเหมือนทำหน้าที่เหมือนสลักนะครับ เวลาเราหมุนปุ่มมันก็จะดึง ตรงระบายน้ำนะครับ เป็น อ่าเหมือนวาล์วนะครับ ดึงให้น้ำระบายออกเวลาหลังซักผ้าเสร็จนะครับ ชุดนี้ครับที่เราจะต้องเปลี่ยนไปหาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ โอเค แต่วันนี้เราจะ ใช้งานฉุกเฉินไปก่อนนะครับผมจะใช้สาย cable tie นะครับ เพื่อ อ่ารัดกับตัว ดึงที่มันขาดเมื่อกี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราอุปกรณ์มาเปลี่ยนทีหลังนะครับ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าแล้วแต่เทคนิคนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือใช้ cable tie รัด นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ หรือใครมีเทคนิคอะไรก็ทำตัวนี้จะใช้พอได้ใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ผมใช้ cable tie รัดเพื่อ อรอวัสดุมาเปลี่ยนนะครับ ดูครับ โอเคนะครับ น้ำระบายออกได้นะครับ ตอนนี้สวิตช์ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ สวิตช์ระบายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมใช้สาย cable tie นะครับ รัด ใช้งานไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรออุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ ระบบระบายน้ำ เปิดปิดทำงานเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ